พุทธสถานโภชปุระ หรือชาวอินเดียท้องถิ่นเรียกว่ามูเลลเคิร์ต พุทธสถานแห่งนี้เป็นหนึ่งในพุทธสถานที่อยู่โดยรอบของมหาสถูปสารจี โดยห่างมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จากมหาสถูปสารจีประมาณ 19 กิโลเมตร ที่แห่งนี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากมหาสถูปสารจี และอารามสัทธรา โดยมหาสถูปสารจีให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่อลังการตระการตามีระเบียบแบบแผน อารามสัทธาราให้ความรู้สึกสงบร่มเย็น ร่มรื่น กลมกลืนกับธรรมชาติ เป็นเหมือนวัดป่า ในขณะที่พุทธสถานโภชปุระแห่งนี้ให้ความรู้สึกลึกลับ เข้มขลังและทรงพลัง โภชปุระตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆไม่สูงมากนัก ทางกรมโบราณคดีอินเดียได้ค้นพบสถูปมากถึง 37 สถูป ภายในอารามโภชปุระแห่งนี้ และมีวิหารหลัก 1 วิหาร เป็นวิหารขนาดใหญ่ที่ยังค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียว โดยสถูปประธานมีขนาดใหญ่ที่สุดสร้างขึ้นในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช ภายในสถูปได้เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้อยู่ภายใน